เฮิงเออเออเฮิงเอย น้องเจจักกะลีและก็พี่เหลื่อมสีไม่ใช่ใคร
อ่า นี่
มากัน เยอะ
โอ้โห
มากันเถอะ
ปลอดภัย
แน่
ชึงชึงปองปองชึงชึงชึงปองปองชึงปะโลงปะโลงปะโลงปองชึง อ่า
ขออนุญาตนะฮะ
อันนี้เป็นดวงเลยนะครับ
ขอความกรุณาว่าทำพร้อมกันนะครับ
<laughs> ให้ลงพร้อมกันฮะ
บางท่านนี่รอลอกเลยผีจะไม่แห่ตาม
อยากจะรู้ว่า
เนี่ยอยากให้ อยากให้แล้วส่ง
สวัสดีทุกคนครับ นี่ก็มาอยู่ที่เขาค้อครับ ก็มากับอาจารย์เหลือมครับ ก็นี่ครับห้องประชุมครับเรามาก่อนนะครับเซ็ตของเรียบร้อยครับรอเล่นนะครับ พี่ๆจากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลกนี่ นี่ครับ สนุกมันแน่นอนครับ วันนี้กับอาจารย์เหลือมโอ้ยแสงเข้านี่ครับกับอาจารย์เหลือมอาจารย์ที่ไหนนะครับวันนี้
เขาค้อครับบีชฮิล
บีด
รีสอร์ทใช่
บีดฮิลนี่ไงบีดฮิล
ใช่แล้วนะครับ
บีดฮิลรีสอร์ท
beach แบบว่าทะเลทรายไหมไปหาดทราย
ฮิลครับ
hill ก็คือภูเขา
อ๋อ
ทะเลหมอกนั่นเอง
อะไรเนี่ยเนี่ยครับวิววิวนี่โอ้โหฝนมาแล้ว <laughs> นี่ครับนี่ครับบีดฮิลบีดฮิลนี่ ติดต่อห้องพักได้ครับแถวปั๊มปตทตรงนี้เลยเขาค้อนี่เองครับ
ใกล้ๆเลยครับ
ใกล้ๆเลย นี่ครับปั๊มปตทอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับกาจันเหลืองวันนี้จะสนุกมันขนาดไหนครับกับพี่ๆเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลกครับ นี่ครับพาเข้ามาดูสถานที่ของเราครับนี่เดี๋ยวดูครับดูดูบรรยากาศครับสถานที่นี่กำลัง check sound เป็นไงครับ นี่โหบรรยากาศครับ บีดฮิลครับ โอ้ย แน่นจัด เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเรียบร้อยนี่ครับบีดฮิลเฮ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอเคนี่ครับจักรีครับจักรีครับสวัสดีครับวันนี้ลงลงเต็มระบบครับนี่ ไปเรื่อย นี่ครับบรรยากาศห้องก็ สวยครับใช้ได้ นี่ครับพี่ๆของเขามาเรียบร้อยครับนี่นี่ บรรยากาศค่อนข้างอบอุ่นนะครับเพราะว่าห้องคันเล็กๆนิดนึงนะครับ นี่ พี่จากสหกรณ์ อะไรนะเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก ไปครับ ติดตามรับชมครับ สนุกมันขนาดไหนครับจันเหลือมนี่นี่จันเหลือมเอ๊ะจันเหลือม อันนี้จักรีครับ ไป
เฮิงเออให้แนะนำชื่อเป็นเพลงช่อย เฮิงเออเฮิงเอย น้องเจจักกะลีและก็พี่เหลื่อมสีไม่ใช่ใคร
อ่า นี่
มากัน เยอะ
โอ้โห
มากันเถอะ
ปลอดภัย
ปลอดภัยหายห่วง อะเด
ไว้
ยากเหมือนกันนะครับเพลงช่อยนะฮะไม่ค่อยถนัด
อันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญ ผมไม่ค่อยเชี่ยวเท่าไหร่ฮะ
ส่วน ส่วนใหญ่จะถนัดพวกเอ่อเพลงป๊อปพวกเอ่อดึงดิ่งดาวอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ โอ้โห
เลือดกรุ๊ปบีอะไรเงี้ย
สภาพผมไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะ น่าของผมน่าจะแนวลำบงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอ่า
เป็นอะไร ลำวงนะครับ วันนี้หน้าที่หลักของวิทยากรก็คือเราจะมาคุยกันแบบเชิงการบรรยายเนาะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าบรรยายเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งที่นิสิตชอบบอกกระเหลื่อมนะก็คือว่า
ยังไงฮะ
อาจารย์บรรยาย
ครับแล้วนะ
นักศึกษาบรรทม
โอ้เรียบนอนกันไปซะแล้ว
ง่วงแน่ๆเพราะนั้นเตรียมความพร้อมให้พี่สักห้านาที
โอ้ <laughs> ทำไมมันน้อยจังเอ้า
อ่ะห้าชั่วโมงแล้วกันอ่ะเตรียมความพร้อม
โบ ขอสักหกนาทีได้ไหม
หกนาทีเชิญครับ
โอเคฮะ อ่ะอ้าวอันนี้ต้องแนะนำตัวอีกไหมฮะ
สลาวุธสุดงูเหลือมนะครับท่านครับนะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านนะครับ
ไม่ต้องแล้ว อ๋อโอเค ครับผม อ่าสักหน่อยฮะ
นามสกุลสุดงูเหลือม
ครับผม
มาจากน่าจะนะฮะน่าจะก็คือเราเกิดไม่ทันนะครับ
อ้าว
เอ่อแต่คิดว่าสุดเนี่ยตาสุดเป็นต้นตระกูลแล้วก็อยู่หมู่บ้านหนองงูเหลือมนครราชสีมานะครับแล้วก็ตั้งเป็น
โอ้โห
จริงครับ
อันนี้ <laughs> เอ๊ะจะเชื่อหรือไม่เชื่อดีฮะเนี่ย
เวลาตลกพูดอะไรไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่ก็คือสมัยที่เรายังไม่มีนามสกุลอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ตั้งมาเป็นต้นตระกูลคนแรกนะครับแล้วก็ชื่อหมู่บ้านนะฮะ
<laughs> อ๋อ อย่างผมเนี่ยกินอาจอ่ะ
ตะกินเยอาด
อ๋อเออว่ะอาจจะใช่
มีแนวโน้มยกเว้นแต่ว่า บางบางนามสกุลที่เป็นจีน
อ๋อเป็นจีนนะครับ
นะครับ แซ่ก็จะเปลี่ยนเป็นตระกูลใช่ไหมฮะ
อ้าว มีแค่นี้
พูดไปพูดไปจะเดินไปกินน้ำเดินไปกินน้ำ
ครับผมอ๋อโอเคครับนะครับก็ชื่อเล่นชื่อเจหรือว่าจักรีสีปลาช่อนนะฮะก็อยู่ทีมงานวิทยากรหน้าตาดีสีปลาช่อนนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอาจารย์เหลื่อมสีสีปลาช่อนนะครับ
น้องเจ น่า ใช่ใช่
อะไรฮะไม่รู้
แนะนำเป็นเพลงสิแนะนำเป็นเพลง มามามาเลยนะ
อ๋อแนะนำเป็นเพลงได้ทีนี้พี่อันนี้อาจารย์เหลื่อมผมชื่อเจหรือว่าจักรีนะครับ
ครับครับ
น้องจ๊อบ
มามาสีวิทยากรหน้าตาดีสีปลาช่อนมา
มาพร้อมกับความสนุก
สนุก
มาพร้อมกับความสนุกอะผุดนั่งผุดลุก สนุกเฮฮาอามัวนั่งละกันอยู่ทำไมอะปรบมือกันไปในจังหวะสามชา
ปรบมือด้วยฮะ
ปรบมืออันละให้ผมดังดัง
เฮ้ จ้าจ้าปรบมือให้การดังเออหาหาข้าวเปลือกหรือเปล่า
ไม่ใช่กัน
ปรบมือ
ให้ผมดังดัง
ดังดัง
ปรบมืออันละให้ผมดังดังปรบมือห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าปรบมือห้าครั้ง
อ่า
อ่ะปรบมือห้าครั้ง
นี่
อ่ะที่ร้องต่อดิ
อ่ะเหลื่อมสีเขาก็มาก็มา
มานะครับ
จักกะลีเขาก็มาก็มา
มาเหมือนกัน
น็อตนานี่เขาไม่มาไม่มา
ขายชาชีสอยู่มอนอ
พลันยีก็ไม่มาไม่มา
สอนหนังสืออยู่
สันตีก็ไม่มาไม่มา
ส่งไปรษณีย์
โยดีเขาก็ไม่มาไม่มา
นวดนวด
ไม่มีใครมาเลยร้องทำไมนะมาพร้อมกับความสนุก
มา สนุก
มาพร้อม
พร้อมกับความสนุก
กับความสนุกอะผุดนั่งผุดลุกสนุกเฮฮา
สนุกเฮฮา นี่เรามีเพลง
แนะนำเป็นเพลง
แต่งกันมาบนรถใช้ เอ ไอ ใช้ เอ ไอ
อ๋อใช้ไอแต่ง
ใช้ เอ ไอ แต่ง
รอบต่อไปผมขอเป็นงี้ฮะ เป็นดวงล้วนๆอ่าดวงล้วนๆรอบนี้
ออกเกี่ยวกับดวงมั้งแล้ว ครับ
จะมีเนื้อเพลงอยู่ว่าอ้าวยกมือขึ้นพนม
ขึ้นพนม
อายกมื
ยกมือแห่ขึ้นพนม
อขึ้นพนมและมงเท่งมงว่าผีหรือพระถ้าเป็นผีเขาให้ทำอย่างนี้นะ
แห่
ถ้าเป็นผีเขาให้ทำอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นพระให้เราพนมชึงชึงปองปองชึงชึงชึงปองปองชึงชึงชึงปองปองชึงปะโลงปะโลงปะโลงปองชึง
แห่
อ่า
ขออนุญาตนะฮะ
อันนี้เป็นดวงเลยนะครับ
ขอความกรุณาว่าทำพร้อมกันนะครับ
<laughs> ให้ลงพร้อมกันฮะ
บางท่านนี่รอลอกเลยผีจะไม่แห่ตาม
ชึงชึงปองปองชึงชึงชึงปองปองชึงปะโลงปะโลงปะโลงปองชึง อ่า
ขออนุญาตนะฮะ
อันนี้เป็นดวงเลยนะครับ
ขอความกรุณาว่าทำพร้อมกันนะครับ
<laughs> ให้ลงพร้อมกันฮะ
บางท่านนี่รอลอกเลยผีจะไม่แห่ตาม
โอเคฮะสำหรับคนที่ แพ้ฮะสำหรับคนที่แพ้
ครับ
ไม่มีสิทธิ์ทำอะไร
อ๋อ
อ่าไม่มีสิทธิ์ทำอะไรแต่ถ้าคนชนะ
คือ
จะบอกให้คนแพ้ทำอะไรก็ได้อ่าตามโจทย์ที่เรากำหนดให้
อ่า พูดตามวิทยากร
อ่าโอเคครับ
อ่า คนชนะนะครับยกมือนิดนึงยกมือนิดนึงอ่า
อ่า เอาละ
คนชนะให้เราสื่อสารกับคนแพ้ด้วยการสัมผัสที่ไหล่
อ่า
พูดตามพูดตามนะฮะ
ครับผม
เธอ
เธอ
เราชนะ
เราชนะโอ้โห
เธอแพ้เราใช่ปะ
เธอแพ้เรา
รอบนี้เธอเต้นให้เราดูหน่อยนะ
คนแพ้ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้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 นสารวันลุกขึ้นมือซ้ายจับราวมือขวาเท้าเอวแยกเท้าออกแล้วก็ย่อเข่าลง เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลยเฮ้เฮ้เฮ้เมลอนเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนเมลอนเมลอนเลยนั่งลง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  อายกมือขึ้นพนมแล้วมงเท่งมงว่าพี่หรือพระถ้าเป็นพี่เขาให้ทำอย่างนี้นะ ถ้าเป็นพี่เขาให้ทำอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นพระให้เราพนมชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงปะโลงปะโลงปะโลงป้องชึง อ่า สำหรับคนชนะในรอบนี้
ให้นำมือของคนชนะเหล่านั้น
ครับผม
ปอบประโลมคนแพ้นิดนึง
เอาอีกแล้วปอบอีกแล้ว
พูดตามวิทยากรนะครับ
ครับผม
เชอ
ลิ้นเป็นอะไรฮะเนี่ย
ลิ้นเป็นส่วนหนึ่งในการออกเสียงเรียกฐานและกรในช่องปาก
โอ้
พูดตามนะครับ
ครับผม
เธอ
เธอ
เราชนะ
พูดว่าอะไรนะ
เราชนะ เธอเต้นให้เราดูหน่อยนะ
คนแพ้ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นมือซ้ายจับราวมือขวาเท้าเอวแยกเท้าออกแล้วก็ย่อเข่าลง เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
นั่งลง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 อายกมือขึ้นพนมแล้วมงแท่งมงว่าพี่หรือพระถ้าเป็นพี่เขาให้ทำอย่างนี้นะ ถ้าเป็นพี่เขาให้ทำอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นพระให้เราพนมชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงปะโลงปะโลงปะโลงป้องชึง อ่า สำหรับคนชนะในรอบนี้
ครับ
คนชนะยกมือขวาอีกเที่ยว
อ่า
เอามือไปปลอบประโลมเพื่อนคนแพ้
และพูดตามอาจารย์เหลื่อมนะฮะ
ครับผม
เฮ้ยชิมาชิชิมาชิชิมาชิ ชิมาชิชิชิ
อ๋อจะคืออยากกินกาแฟ
อะไรนะฮะ
ไม่เคยดูร่างทรงพญานาค
โอ้ยใครจะพูดตามได้
พูดตามนะครับเธอ
เธอ
ชนะเหรอ
ชนะเหรอ
เอ้ยเราชนะ
เราชนะที่
เธอ
เธอ
เราชนะ
เราชนะ
รอบเมื่อกี้เราเต้นไปแล้ว
อ่า
เต้นคนเดียวเงาเงา
อ่า
รอบนี้เรามาเต้นด้วยกันนะ
ทั้งคู่ฮะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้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 นสารวันลุกขึ้นมือซ้ายจับราวมือขวาเท้าเอวแยกเท้าออกแล้วก็ย่อเข่าลง
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เฮ้เฮ้
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนกิมเมลอนเมลอนเลย
เฮลเฮลเฮล
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เฮ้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 อย่างนี้ฮะทุกท่านอย่าเพิ่งนั่ง
ครับ
ถือว่าทุกท่านเนี่ยอยู่ในยุค สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
Gen Z Gen Z
อ่ายุคนี้เขาเรียกว่ายุคแบบ เฮ้เฮ้เฮ้อะไรฮะ
ถ้าเต้น Gen Z
อ๋อ ถ้าเต้นแบบว่า
ลำจะเต้นกันอยู่แค่นี้
ลำตึง
รำตึง
อ่าให้ทุกท่านช่วยผมลำตึงเป็นจังหวะฮิปฮอป
อ่า
ลมเพลมเพลมพัดลมเพลมเพลมพัดหลายท่านไม่ไม่เข้าใจว่าลำตึงยังไง
ลำตึงก็คือ
อ่าเมื่อก่อนนี้ก็จะลำอย่างนี้
อ่าลำ
อ่าอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้ก็จะเปลี่ยนไปให้ทุกท่านอย่างนี้
ฝึกไว้เพราะว่าเราอาจจะต้องประสานงานกับ Gen Z ด้วย
โอเคครับพร้อมแล้วอารมณ์เพลมเพลมพัดลมเพลมเพลมพัดโบกสะบัดละพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไรลมเพลมพัดอะไรอะผมจะบอกให้ผมจะบอกให้
บอกว่าอะไร
ให้คนสามคนจับมือกันเป็นวงกลมครับ
ครับผม
สามคนละเขาจับมือกัน
สามคนละเขาจับมือกันนะ
ให้ได้กันให้มันเป็นวง
ถ้าได้พันก็ให้นั่งเป็นวง ได้แล้วยังไงต่อคุณจักรี
ได้แล้วอย่าเพิ่งนั่งครับอย่าเพิ่งนั่ง ยังนั่งไม่ได้เพราะว่ายังไม่จบพร้อมแล้วอารมณ์เพลมเพลมพัดเออแป๊บนึงฮะเมื่อกี้พี่ถือว่าสองคนใช่ไหมครับถือว่าผมมองไม่เห็นแล้วกัน
สมมติครบสมมติครบ
สมมติว่าครบพร้อมแล้วอารมณ์เพลมเพลมพัดลมเพลมเพลมพัดโบกสะบัดละพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรอะผมจะบอกให้ผมจะบอกให้ให้คนเจ็ดคนจับมือกันเป็นวงกลมครับ
เจ็ดคนครับเจ็ดคน
คนละให้เป็นวงกลมให้ได้เป็นวงอวงกลมเจ็ดคนเจ็ดคนอันละให้เป็นวงกลมเจ็ดคนอันละให้เป็นวงกลมให้เป็นวงกลมเอาวงกลมเจ็ดคน
อ่า
อ่าได้ไหมฮะได้ไหมฮะ
ได้ไหมครับ
ทีมที่ยังไม่ได้ถือว่าผมมองไม่เห็นละกันถือว่าครบ
ถือว่าครบครบ
อารมณ์เพลมเพลมพัดลมเพลมเพลมพัดโบกสะบัดละพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรอะผมจะบอกให้
บอกให้บอกให้
ให้คนสิบห้าคนจับมือกันเป็นวงกลม
จับมือกันครับสิบห้าคน
คนละให้เป็นวงกลมให้ได้วงกลมวงกลมสิบห้าคนสิบห้าคนละให้เป็นวงกลม สิบห้าคนละให้เป็นวงกลมให้ได้วงกลมวงกลมสิบห้าคน
อ่า
อ่าทีนี้แต่ละสัตว์มีเสียงแล้วใช่ไหมครับมีท่าทางแล้ว ก็จะต้อง
ร้อง
ยังไงครับ
จิบจิบจิบ
อ๋อ เป็นเมโลดี้อย่างนี้
จิบจิบจิบ จิบจิบจิบ จิบจิบจิบแล้วต้องทำท่าไปด้วย
จิบ จิบจิบจิบ จิบจิบจิบ จิบ
ทำท่าไปด้วย
จิบจิบจิบ
ก็คือ เอาเสียงสัตว์ของเราใส่ให้เป็นเมโลดี้
เออแป๊บนึงครับ หักหมีเนยสองแสนก่อนได้ไหมฮะ
ทำไมฮะ
ส่งเสียง
อ่ะพร้อมนะฮะ
พร้อมแล้ว
ตกลงกันเลยครับ
ตกลงกันเลยครับ
จะร้องยังไงนะ
ร้องยังไงให้เป็นเมโลดี้นะฮะอ่า พร้อมแล้วอยากจะรู้ว่าสัตว์เขาร้อง
ว่าสัตว์เขาร้องสัตว์เขาร้องยังไงอยากจะรู้ว่าสัตว์เขาร้องว่าสัตว์เขาร้องสัตว์เขาร้องยังไง
อยากจะรู้ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะอาจารย์เหลือม
ครับ
อย่างนี้เราฟังไม่ออก
อ่าฮะ
ขออนุญาตไล่ไปทีละสัตว์
อ๋อ
อยากจะรู้มีเนยเขาร้อง
มีเนยเขาร้องมีเนยเขาร้องยังไง
อยาก อยากจะรู้ว่า
อยากให้แล้วส่ง <laughs> อยากให้ไม่ได้ครับขอฟังสัตว์ชนิดอื่นก่อน
อยากจะรู้ว่าแมวเขาร้อง
ว่าแมวเขาร้องแมวเขาร้องยังไง
อ้าว อ่า
เฮ้ยร้องเพราะนะ เมียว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 
อยากจะรู้หมูเด้งเขาร้อง
หมูเด้งเขาร้องหมูเด้งเขาร้องยังไง
เอ้า
เด้ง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 อยากจะรู้
ขาหมูเขาร้อง
ขาหมูเขาร้องขาหมูเขาร้องยังไง
เอ้า
อ่า
นี่
มีท่าทางด้วย
อยากจะรู้สุนัขเขาร้องสุนัขเขาร้องแล้วเขาร้อง
ยังไง
เอ้า ขออนุญาตอย่างนี้ครับ
ยังไงฮะ
ให้กลุ่มละ ห้าพัน ครับอาจารย์
ส่งตัวแทนการเงินมารับเลยครับ
การเงินเดินมารับเลยครับนี่ ม่วงมีชมพู มีแดง โอ้โห แต่ละคนมีแดงกลุ่มไหนจะได้ ได้หรือไม่ได้ถูกหรือไม่ถูกดูกันดี
โอเคครับเรียบร้อยครับจบไปแล้วครับกับวันนี้ที่อะไรบีทฮิลรีสอร์ทครับนี่ครับทูทับเบิกเอ้ยไม่ใช่เขาค้อโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันแล้วก็ subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย ไปกลับกันดีกว่าพิษณุโลก